ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเรามาตามกันต่อเรื่องของสองผัวเมียตัวแสบหลอกเช่ารถไปจำนำหายไปเป็นร้อยคันเลยครับและก็เมื่อวานนี้เจ้าของรถเช่าซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นรถบ้านนะครับได้เข้าร้องขอความช่วยเหลือจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะครับให้ช่วยตามรถและก็ตามจับสองผัวเมียคู่นี้ให้ทีครับล่าสุดเรื่องนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติชุดปฏิบัติการที่สองซึ่งรับผิดชอบภาคใต้ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วแล้วก็ติดตามรถยนต์ซึ่งเป็นรถเช่าที่หายไปซึ่งพบว่ามีทั้งที่เป็นรถยนต์ส่วนตัวที่เจ้าของให้เช่าเองแล้วก็ของบริษัทรถเช่าอีกหลายแห่งในจังหวัดสงขลานะครับโดยมีนายวิเชียรดำมีอายุ สี่สิบห้า ปีหรือว่าใหญ่กับนางสาวนฤมลเอียดช่วยซึ่งเป็นผัวเมียกันนะครับตระเวนเช่ารถและก็นำรถหลบหนีไปไม่สามารถติดต่อได้และก็มีผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีพร้อมลงบันทึกประจำวันแจ้งความไว้ในหลายพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะครับเช่นที่โรงพักทุ่งทำเสาโรงพักบางกล่ำโรงพักหาดใหญ่และก็โรงพักเมืองสงขลานะครับและหลังจากที่เจ้าหน้าที่ชุดนี้ได้สืบสวน แกะรอยรถยนต์ที่หายไปนะครับซึ่งบางคันติดตั้งระบบ จี พี เอส ก็สามารถติดตามรถยนต์คืนมาได้แล้วจำนวนเจ็ดคันซึ่งถูกสองผัวเมียคู่นี้เช่าไปนะครับและได้นำรถกระจายไปเก็บซ่อนไว้ทั้งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาและอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็มีหนึ่งคันครับที่ถูกส่งไปยังพื้นที่จังหวัดนครพนมเชื่อว่ากระบวนการโจรกรรมรถเตรียมส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดเอาไว้แล้วก็ประสานเจ้าของมารับรถคืนไปแล้วบางส่วนนะครับในจำนวนนี้มีสองคันที่เจ้าหน้าที่ตามยึดได้จากลานรับฝากรถย่านถนนประชาสรรค์ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์กับรถเก๋งโตโยต้าแคมรี่ซึ่งเป็นรถเช่าของหจก.หาดใหญ่เมอร์เมดเซอร์วิส และใช้วิธีการเช่นไปหลอกเช่ารถจากคนหนึ่งมาเมื่อถึงเวลาส่งรถคืนก็จะไปเช่ารถจากอีกคนหนึ่งมาสับเปลี่ยนให้แทนนะครับอ้างว่ารถที่เช่ามางานยังไม่เสร็จส่งให้ไม่ทันและก็จะทำหมุนเวียนเช่ารถสับเปลี่ยนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทั้งที่ความจริงแล้วได้นำรถไปจำนำเรียบร้อยหอยเสียบแล้วครับ เดี๋ยวขอบอกนิดนึงนะครับภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปตามยึดรถมาบุคคลในภาพไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสองผัวเมียคู่นี้นะครับทั้งที่ลานจอดรถและก็ภาพตอนที่ส่งมอบรถคืนเดี๋ยวจะเข้าใจผิดไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ว่าบางคนตกเป็นผู้เสียหายด้วยซ้ำเช่นพี่ผู้หญิงสองคนนี้นะครับเพราะว่าเช่าจากคนหนึ่งและนำรถไปเปลี่ยนให้กับอีกคนหนึ่งครับ ส่วนความคืบหน้าด้านคดีนะครับขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับผัวเมียคู่นี้แล้วนะครับฐานฉ้อโกงและและจากการติดตามไปตรวจสอบที่บ้านพักแถวถนนรถไฟในเมืองสงขลานะครับก็พบว่าหนีไปเรียบร้อยแล้วครับส่วนเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ยังคงลงพื้นที่สืบสวนติดตามรถเช่าที่ยังสูญหายไปนะครับเพื่อนำคืนเจ้าของเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับคนที่เป็นเจ้าเรื่องก็ชื่อใหญ่ที่เที่ยวไปหลอกเช่ารถกับเมียใหญ่จริงไม่จริงเดี๋ยวเขารู้ครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะหยอบอยู่ในรูแล้วครับ